แสงสว่างบนท้องฟ้าเกิดจากดวงอาทิตย์ แสงสว่างจากชีวิตเกิดจากการปล่อยวาง สิ่งที่เป็นอกุศลที่สุดในชีวิต คือการหลอกลวงตัวเอง ความสุขเกิดจากจิตใจที่สะอาดและบริสุทธิ์ ธรรมดาของชีวิต มีแล้วก็กลับไม่มีได้ โลกสลับกันไปมา เหมือนมืดแล้วสว่าง อย่าเสียใจหรือดีใจกับสิ่งใดให้มากนัก ในชีวิตประจำวัน ย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่จะต้องเจอเรื่องทุกข์ หากไม่เก็บเอามาเป็นอารมณ์ ก็จะปล่อยวาง และมีเรี่ยวแรงไปทำกิจกรรมอื่นๆ เพราะฉะนั้น การเริ่มต้นวันใหม่ หรือฟังธรรมะ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ ก็ช่วยให้จิตใจเบิกบาน สร้างอุเบกขาได้เช่นกัน แค่ปล่อยวางจากทุกข์ ชีวิตก็สุขได้